ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปที่เมืองลงซานแขวงไซส,สมบูรณ์ท่านผู้ชมตอนนี้มาหอดบัน่นเผาหอนหันเกาจีแซบบัน่นเผาเมอแวสื่อ้องฝากองตอนเส้นเก่าเซนเดิมพีมากด้ยพี่อันนี้หานคล้ายเขาจีลดเที่ยวทาง สุดแรกก็มาจอดอยู่หานี่แลหละมาซื้อข้าจีซื้อจังน้อยเนาะมาในบูซื้อไลคือสุดก่อนดอกอ๋อมันเผาก,เก็มีมนังเข้มมึงนังใหญ่ด้วยซื้อนังด้วยยังซื้อนังกันไปเผากินด้วยนี่เส้นใหญ่ใหญ่เสียบด้วกันนะเนี่นังอันนี้มันเผา แหนมก็บบสมสีสมสินสมสิสมโม่พวงสาหาพันเท่าไรฮะเท่าไรฮะงเท่าไรปาเตอปาเตเอาหนึงน่งวะ เ็าจะาแพกขนมวะแพะขนมอยู่ฮะ่อดหรอวะอ๋อนมใส่นมพอนี่ขนมเลยละลายรู้ไหมะม่าบ่ไ้วะคนนั้นพะคนนันมาบบไรวะยังอยู่รถวะ ตะบี่นะยูนี่ก็จะคล้ายของกินพอคล้ายประเพดปีเงินน,นะไปบังของกินปะน,นั่นเอง้มเนี่ยก็มาสื่อของกินเหมือนกันเฟรดดิก,กอ,อุ้ยองอยังเราตกปองสีปะ รถมันถูกอันนี้ทางเลยที่สิบสามได้เนี่ยไปเบื้องสายมือเฮาเนี่ยกับไปเวียงจันทร์องไปตังกัวเนี่ยก็ลงสวรรค์ปักเซ่หมดแล้วอันนี้มาเหลือกด้วยเนี่ย สกินยังเ้าวมีข่าวเหนียวมาเบิ่งปีกมุกมีปีกปลาหมึกหมเนาะปีกปลาหมึกเออ,อมีมีมีมนี่นี่ยนยอยากกินปีกปลาหมึกอัูนี่ปลาหมึกแห่เอ้าอะไรอยากกินปลาหมึกนี่ใหม่เท่ทะเลมาไม่ทะ,ะเลปลาหมึก ไม่ขาดทำไม่ขาดครับปนกลุ่มเลยเฮ้ยมีปิ่งตับผมทางเองเลยเนาะปตานี่ยปลาดุกปลาดุกหน่อยนี่ก็จะแสบอยู่อะปลาดุกะาอ๋อ

เพียงเออเพียงเย็นไหมเอาไปเอาต้นโมหม่อ๋อของเหลววะเด็ดไหมหนึ่งกะเล่าไปอุ่นเนี่ยไหวอยู่นอกเอาตัวไมัติปะย,ยังมีร้ายแบบอยอะนียนะ เฟดเด็กวะไปทางใดไปสไ,ไปลุกมาซันตัวเหซันบริษัทเฟดเด็กเนาะทีมงานเฟดเด็กเฟดเด็กบริษัทขนส่งนะแข่แข่ดีเซลละอโอ้ยปิ่งปังมึงเงี้ยตัวปิงปังมันบดาดไอโดนเลย lần tiền tiền mũ tiền tắp tiền tài cày anh tắp là tắp mũ bọn nè mũ phơi cái mũ giống cái đẹp khai đi đấy các cháu cả คนเที่ยวทางกายไปไกลมากกับมาซื้อเอาเปลี่ยนปลาดุกกับเปลี่ยนปลาหมึกพ่อวะเออ,ก,อ,ก,อ,เอกินอุ่นทองไปซื้อจะหน่อยมากินต่อมนองงวัวเอออยากกินปลาดุกปลาดุกปลาด,ดุกหน้าบ่ฮ<า>ะนะหเหมือนเลยได้เนไง ประมาณหกโมงตอนนี้เงียบน,นละมวันนี้รถโบาลมาให้ตอนคำคำตอนสวยให้รถส่วนร้ายก็จะเ,เที่ยวผู้แหละบริการไส้ทางไส้สมบ,บูรณ์มาแร์สื่อกระจีเป็นข้อฝากข้อตอนอนี่ทั้งนั้นก็มีกันหานขาย อันนี้บรรยากาศอยู่แถววันหนอกวันนาตามแค้มทางเลขที่13ออกจากเพียงจันมาประมาณ60-70ลักประมาณนี่ยครตอนนี้กยังปิ่งอยู่ยสมัครคอนไฟสมัครคอนไฟเนาะบริเวณคอนเสิร์ตเลยกนไฟปิง่งปิ่งมู หายใจเกือบบ่ออกย้ำมาานันขมีจังหน่อยไซส์เออ <c oughs> ผู้อยากปิ่งกบกับมี่นี่นะใ <c oughs> ด้นในโซโดโซโดโอ้ขาดอยู่แล้วนี่กินทั้งหน้านะมันในมัน,มนดำกว่าเออนี่ปลงกบปิ่งกบป, <c oughs> ปิ่งกบ <c oughs> แต่ว่าเ้าออปิ่งปลา ได้แล้ววะฮะมัมนซุกเลยที่ฮะแจะอุ่นมันหอนเฉยมันเนาะนบีขึ้นรถเลยลืมเ,เกิดปะรเกิดบดได้ลงรถเลยอ้ยขับลามกับมีฮะกัเห็นอียังส่นอี๋ยัง โมแม่นี่ยังนี่น่ะอันนี้กบอันกาเจ้าะเนื้ออัวโอ้ปากรูใส่ไหนกบกินกบปี๊เคียดก็มีกบกินกบปลาปลากระนะยัดใส่กบปลาตอนมันมุนแหละกับเขาในท้องกบได้แล้วติบอรนี่เขียดก็มีโอ้ยอาหารกันกินไม่ถูกชนิดเลยเนี่ยปะมื๊กซิ๊บ เป็นหาซิบ่ะ,บอ,ะอันนี้ใหม่สิบพันตะกี้หาพันในยูเดียนี่คูนสองนะราคาชิ้นค่ะตามสภาพเนาะเงินเฟอ้กอกะแพงเกินไปตามสภาพหาซิบขาบหนึ่งหาซิบอาหารเขามีเขาเหนียวละ